เอามาพี่ถือไปให้มะ
เอากาแฟมีร้าน
เอามาฝากไว้นี่ก่อนไหม ไปถ่ายก่อนมา
ให้พี่ถ่ายคนเดียว
เออให้เจ๊ถ่ายคนเดียว
เขาเลือกจากบุคลิกการเดินใช่ไหม
ไอเพมันเล่นนอกมุกอีกแล้ว
ทั้งเฟรมทั้ง Kacha ชะแยงทั้งคู่เลย
หันหน้าหน้าหน้า เดี๋ยวเลยนี่ไม้อีกคนแล้ว
กรีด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 
โอ้ย น้องเสียซิลแล้ว มีการด้วย ตกลงมันตกลงชอบหรือว่าไม่ชอบวะมันรู้อย่างนี้